อุ้มพี่ฟ้าติดงานนะคะวันนี้
เริ่มเย็นแล้วเพราะว่าแอร์เริ่มนี่ใช่ไหม
ยินดีกับมูเล็กด้วยนะคะ คุณมูเล็กว่างยังมาโผล่ตรงนี้สักหนึ่งแมตช์แล้ว
เรามาก่อนปิดไลฟ์
เออก่อนปิดไลฟ์นะ เดี๋ยวจวนโมง MGI เราไม่ได้พักยาวๆนี่คิดเหมือนกัน นี่เลยซ้อมก่อน
กาแฟ
น้องมูเล็กมานี่หน่อยแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวมาให้เขากระชุ่มกระชวยหน่อย ก่อนที่จะปิดไลฟ์คนบอกว่า นี่ค่ะอันนี้บอกอะไรรู้ ยินดีกับพะโลด้วยที่มีสนามหญ้า อันนี้เป็น top comment เลยนะ ปกติจะยินดีกับน้องชา ยินดีกับหมูเล็ก อันนี้คือยินดี
ไงพอโลวิ่งรอบๆข้างๆหน้าบ้านเนี่ยเห็นอยู่
พะโลอ้วนแล้วนะ เอ้ยพะโลจะผอมแล้วหลังจากเนี้ย
ผอม
อาจจะมีกล้ามขากล้ามแขนเกิดขึ้นเพราะว่า
เราเช่านางไว้
วิ่ง
วิ่งเยอะ
ชั้นไหนอะ
ฮะ
เอานางไว้ชั้นไหนอะ
ชั้นสองที่เป็นที่โล่งนิดนึงอะ
ไม่พะโลนอนนอกบ้าน
แล้วถ้าเกิดมัน ลงมา
กุรุกุรุ
มันมีนี่หนูทำบ้านให้มันใหม่ด้วยเหมือนกัน
นะ
ทำให้พี่สักห้องดิ
ห้องครัวไง
เออ
เนี่ยกูว่าแล้วเห็นไหมกูน่าซื้อหวยไม่ถูกเลย กูว่าแล้ว
มาแล้วทุกคนคนละ198ให้มันซึ้งใจ
198 เร็ว
น้องชามาแล้ว
ๆวันนี้วันดีวันนี้วันเฮงมาเร็ว
นี่เสียใจมากตอนแรก
198 ทำไม
นึกว่าจะได้ไปดู เปล่ามีไลฟ์2 วันเลย
ดูอะไร
ไปดูคอนแด
เอาเหรอ
เออกดเลย
ที่เวียดนามมาเหรอ
หนูอันนี้กลุ่มปิดตรัง
อ๋อตรัง
ปัดโถเอ้ยฉันอยู่นู่นฉันจะไม่ได้ดูได้ไงถามหน่อยหลับตาอยู่มั้งตอนนั้นน่ะ
น้องใจดีด้วยนะขอบคุณนะครับ
โอนเรียบร้อยเร็วมาพิมพ์198ให้น้องชาเขาเห็นกับตาเนื้อก่อนเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เห็นไง
ใช่วันนี้ไปเรียกแขกอยู่
เออเขาไปแบบต้อนรับ
เอ้ยต้อนรับแขก
ไปเรียกแขก ไปเรียกแขก มาแล้ว
ขอแจ้งนะตรงนี้นะคะว่าน้องนวยคือเลขานะคะไม่ใช่แอดมินแล้วต่อจากนี้ไปเป็นเลขา
เป็นเลขา เป็นแบบว่า
เป็นเลขาแล้ว
เป็นทุกอย่างให้แล้ว อัปเดต
อัพค่าตัวเดือนละ1,500แต่ว่าเริ่มต้น3
เป็น
เดือนแรก 599แม่วีบอก
1,550 เป็น 1,550 อยู่
ทดลองงาน
สงสารนางที่ไหน
เรกจวน
198พิมพ์มาเลยแล้วก็โอนมาด้วย
เออ เมื่อกี้กูยังช็อกกับคำว่าเรียกแขกอยู่
เรียกแขก พูดผิดไปนิดนึง โทษที
นี่เขาโซยข้าวมันฉ่ำอ่ะนะอร่อยแน่
เอาหิวไหม
ไม่เดี๋ยวรอไลฟ์ขายให้มันฉ่ำก่อน
โอเค
ยินดีกับชารอตด้วย
มีบ้านอยู่แล้วใช่เฮงสาธุก็มีทุกคนคอย support นี่ไง
เห็นไหมล่ะไม่บอกเลยเอาแกเป็นไอดอลนะ แกเป็นไอดอลของพี่เลยนะบ้านหลังข้างๆเดี๋ยวรอก่อนปีหน้า
ยังอยู่
บ้านหลังข้างๆรอก่อน
จองก่อนไหมล่ะจองก่อนไหมทำสัญญาจองก่อนไหม
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่จองก่อนได้ว่าเป็นของเราอะไรเงี้ยแล้วก็1 ปีมันก็จะหลุดจองปะเออเชื่อว่าไม่ถึงปีก็ได้บ้านแล้วคำพูดบอสศักดิ์สิทธิ์นะ นี่บอกว่าอุ้ยบอสหนูจะเอาเงินไปซื้อบ้านปีหน้าแกบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องรอถึงปีหน้าหรอกสิ้นปีนี้ก็ได้แล้ว
นั่น
นั่นเป็นไงล่ะ บอกแล้ว
อย่าไปเข้าไปพูดกับนางมัน
เออลองบอกดู
บอสลองบอกสิว่าปีหน้าก็ได้บ้าน
ได้ยินเสียงแกกันตรงไหนไม่รู้
อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสอง
ชั้นที่อันเนี้ย ชั้นที่วิวสวยๆอ่ะ
ถูกต้องเลยอ่ะ
ก็คือไม่ลงมาแล้วอ่ะชอบตรงนั้น
สรุปบอสก็คือพาทัวร์มาแล้ว
ใช่
ใช่
มีคนถามว่าหลังจากได้บ้านแล้ว
นั่นมาแล้ว
ได้รถแล้วอยากได้อะไรอีก
นั่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป้าหมาย
เป้าหมาย
อันนี้เขาถามว่า
อะไรอีกอะไรอีก
เขาหาสิ่งอะไรนะ
อยากได้หุ้น MGI ค่ะ
หุ้น MGI มันได้อยู่แล้ว
นั่นถูกต้องเลยอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติว่าโปะบ้าน
ชาลอตบอกว่าอยากได้มงกุฎ Miss Grand Thailand
ว้า
โดยเฉพาะชายหูผึ่งเลย
เออ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงอยากได้มิสแกรนด์อินเตอร์
เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่อย่างนี้
เขารังยังไม่มีมงใหญ่เลยอ่ะบ้าน
เฮ้ย
ได้ไปแล้วอ่ะ
เขาลัง
นั่น
ประกบกับเปี้ยได้แต่เล็กๆน้อยๆ
นั่นนะคะ
เอ้ย
เอาแล้วออกสื่อแล้ว
สรุปบอส
ความหวังแล้วนะ
พาทัวร์มา
พาทัวร์สรุปเอาจริงๆถ้าใครอยากดูว่าเราตอนนี้สามารถไปดูในไลฟ์บอร์ได้เลยนะคะ
เออ แต่ก็จะให้เห็นหน้าอย่างนี้นะแล้วก็จะแวบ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 
เออ แค่นี้เออแบบ
อย่าตามมาละ
ยินดีด้วยนะครับ
ชาลอตอย่าลืมกินส้มนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวกินเลย
เป็นผลไม้มงคลไม่เป็นเดี๋ยวค่อยกิน
โอเค
อันนี้เรื่องจริงนะ คนจีนเขาถือ
เอางี้แจกแขกในบ้านดีกว่าตอนที่อยู่
เป็นผลไม้มงคล
นะคะเร็ว
ตอนฉัน5-6 ขวบอะ
เร็วส้มมันวิ่ง
ใช่
แต่ทีฉันบอกให้หยุด
แล้ว หยุดมันหยุด
ก็ไม่ ยอมรับสภาพเลยเมื่อวาน
ผม
ส้มหยุด
ก็ไลฟ์กันมาแล้วคนบอกว่าหวย
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
อะไรมา น้องชาเอาริบไหมลูก
แล้วก็ขอโทษเขานี่30 ชั่วโมงก็ยังไม่ทำอะไรนี่ก็คุณตลิมาก็เก่ง
Congratulations
อุ้ม
เพราะหวยยังคาอยู่เลย
ผลไม้มงคล
มงคลนะคะ
กด
กินเลย
หยุด
ตะกร้าก่อนเร็วๆอุ้ย
นี่
ฉันบอก
ฉันสั่งให้มันหยุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันหยุด
ผู้ใหญ่
ส้มหยุด
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
มันมีอะไรกัน กินก่อนเลย
กดตะกร้าก่อนเร็วๆเธอตะกร้าที่หนึ่ง
นั่นกดตะกร้าเลยนะคะตอนนี้จังหวะนี้กดตะกร้าเท่านั้น
198ด้วย
198ด้วย นะคะอย่ากดแค่ตะกร้าแต่ต้องปันใจมากด198ฝั่งนี้ด้วยนะคะเป็นขวัญกำลังใจจะได้ไปดูเต้าเล็กกับเต้าฟ้านะคะ เต้าโบเล็ก กับเต้ามูฟ้านะคะที่งานคอนเสิร์ต น่ารักขอบคุณค่ะ Why you so cold? Leave me alone. นี่มามีชาลอต congratulations for your beautiful house มาให้กีตาร์
บอลพาไปดูบอลพา
จบละ จบ
แล้วเราบอกในไลฟ์บอกว่าเดี๋ยวรอให้น้องเป็นคนพา
ตอน ถ้าใครอยากดูบ้านน้องชาไปดูได้ในไลฟ์ของบอสเลยนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะน้องชา
เร็วๆ 198เร็ว
198มาก่อน
มา
เร็ว
นี่ขายอะไรคุณปีดา
ใช่ครับ
198นี่ไงเขาช่วยพี่ฟ้าเขาช่วยพี่ฟ้าชาลอตขายอยู่
98มาเร็ว พิมพ์มา
นี่ไงอุ้มหันมาซ้ายมือโอเคเอาเนี่ยเขาขายของอยู่
กินส้มน้ำมงไหมคะบอส
เอาเลยเดี๋ยวกิน
<laughs>
คือกินได้ทั้งสวนเลยค่ะ
มา
นั้น
เอ้า
ตัวเองก็มีทำไมทำอย่างนี้ไม่
แต่น้องลูกอุ้มทำไมขี้งกอย่างนี้เนี่ย เอามา
ไม่เอา
ไปทำเล็บใหม่ที่กิกกี้นะคะ
อยากกินคนเดียว
กิกกี้บิวตี้สเปซ อันดับหนึ่ง
มีดัดผมไหมครับ
ซื้อไปแล้วค่ะขอบคุณครับ
อยากดัดผมให้เกาหลีเกาหลี
ดาวเพิ่มไงทำตรงนี้เรียบๆเลยถูกต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันว่าจะเข้าไปพร้อมสแตมป์อะครับ ใช่เดี๋ยวนัดวัน
สักพัก อีกสักพักใหญ่เลยเพราะว่ายังไม่หาย
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกคนพิมพ์198มาก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ละ198มาแล้วคุณแนนแนน
เปลี่ยนจากคำว่ายินดีเป็น198
อืม
เออ
เร็วๆเหลืออีก
ถ้าเรา13นี้ไปครับ
มึงผอมแล้วมึงหน้าเนียนนะ
10 ตัวสุดท้าย
งานกรุงเทพ
พี่อุ้มไปด้วยได้ไหมคะงานตัง
เยอะซื้อแล้ว
อุ้มติดงานนะคะทั้ง2วันเลย
เร็วๆไม่ต้องคุยเยอะ
พิมพ์198มาได้เลยนะฮะ เต้าหมูฟ้าใช่ จะได้ไปเจอ เต้าหมูเล็กและเต้าหมูฟ้านะคะที่งานคอนเสิร์ต
ใช่
เหลือ10 ตัวสุดท้าย
เร็วมาทุกคนเร็ว
แล้ว
อีกลูกไหมลูก
ให้ปะล่ะ อุ้ย กันใจดีอ่ะจะมีใจให้เรากันให้ส้มเรา ส้มหอมมากลองดู
เกือบแล้ว
เกือบแล้วคิมิโนโตะ
เราลองเข้ากลุ่มปิดยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เปลี่ยนคำยินดีเป็น198
อุ้ม ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ปิ้ง
นี่ไง
ตกไปอีก
เรียกหมดแล้ว
เยอะไหมอีกคนเยอะไหม
2,600
198เยอะไหม
มาเรื่อยๆครับแล้วก็มา
อุ้มกับมีนาไปงานตรังไหมไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ติดงานพอดี
ไปไหนมาคะ
ชาลอตอุ้มมันแย่งส้มไป
อืม
ส้มมัน
แอบอยู่198นี่ครบ30ยังเนี่ย ฮะ อยากกินกาแฟส้มก็คือกินอันนี้ทำแล้วก็สดนะอุ้ยลองดิแป๊บนึง เดี๋ยวลองดิ กาแฟส้มแบบใหม่
ดูแลคุณแม่ค่ะ
อุ้ยดี
ภาพรวมค่ะผู้ชาย ไม่มีใครไหนนี่ไงอยู่กับนี่ไง
เร็วค่ะทุกคน 198พิมพ์มาเร็ว
ดูแลศิลปิน ท่านหนึ่งศิลปินตัวจริงที่ยอดวิว
แกลองกินดีกาแฟส้ม
เหมือนนะ
ไม่ได้
อ่า
อะไรนะ
บอกว่าเหมือนเล่นปุ้น
ฮะ
ที่บอกว่าเหมือนเล่นปุ้น
พูดอย่างเงี้ยไม่ตายดีมาหลายคนแล้วรู้ยัง
เอาเลยปะ
อย่าอุ้มแม่เป็นสปอนเซอร์
พิมพ์198มาได้เลยนะครับทุกคน พิมพ์198มาให้หน่อยเร็ว
หรือว่าเสร็จนี้เราจะไปกี่ที
แป๊บนึง ตอนนี้หลายเรื่องมากที่จะต้องทำอยู่ในหัว พี่มีนไปไหมคะพี่อุ้มพี่มีนไม่ได้มานะคะ น้องชามากระตุ้นหน่อยเดี๋ยว
เพราะว่างานเช้าพี่มีนจะไม่ตื่น
แมตช์เดียว <laughs> ให้มากระตุ้นแมตช์เดียวเร็ว ตัวเล็ก มานี่
เธอจะไปกินข้าวหรือเปล่าเธอจะไปกินก็ไปกินเลยจะให้ฉันสั่งมาให้
ร้องไห้เลยความร้องไห้เหมือนแล้วนะที่นี่ดูอ่ะ อุ้ยอย่าฟาวลงอย่าฟาวลง อย่าฟาวลงอุ้ยกดอะไรดีชอบมากเลยอ่ะคลิปนั้นอ่ะ น่าเอ็นดูเวอร์
ช่วยกด198ให้หน่อยได้ไหมคะจะไปกินข้าวกันค่ะ เรา
อุ้ยอย่าฟาวลงอย่าฟาวลง
อะไรอ่ะ
คลิปนั้นไง
อ๋อที่บอกว่า
พี่อเล็กมาร้องไห้แล้วแบบอุ้ย
อุ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวกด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 ก่อนกดก่อน
กดเลยเดียว
น่าร
อย่าร้องอย่าร้องอัย่าร้อง
กน่ารักอย่างแซว
กดอะไร กดอีหยังดีวะ
เออกดยังดีวะ
โอ้ยอย่าฟาวลงอย่าฟาวลง
เรียกฟ้าหลังโอ้ยจะเกลียดแล้วกันเนาะ พี่ฟ้าส่งดอกไม้มาแทนเพราะพี่ฟ้ามีนี่ค่ะ
อันนี้ป้าที่ไปหลับ
มีงาน
ของเราเนี่ยไม่ลงใช่ไหมอันเดียวกัน
ไม่รู้เลย
แต่
ยังไม่รู้เลย
มีช็อตบางถ่ายแบบลิฟต์ชุบอะมีปะ
ของนี่เหรอ มีแต่ว่าเป็นคนละตัว จะมีเปิดตัวชุดประจำชาติไหมคะพี่อุ้มมีฮะเดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ
ไปไหม ใครอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
กดไปแล้วค่ะเยี่ยมเยี่ยม ฮะ พี่แชมป์ยังไงเนี่ย
นู่นป๊าป๊าหันกล้องมา
เร็วทุกคนเขาบอกเราน้องพี่น้องๆว่า
ฮะ แต่งตัวขนาดนี้หวานฉ่ำขนาดนี้ บอกหล่อ
เออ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 
แรงมาก แรงมากเอาคืนไม่ได้
งง
เออเออเออ
ดูมันไม่ค่อยกินข้าวแล้วมันผอมมาแล้วนะ
เออ
ออกกำลังกายเขาเรียกว่าลีน
เออ น้องแชมป์
ลี นแฟต
ลีนแฟต
อันนี้คือพลอยมังแตกอ่ะ
ไม่ มันเป็นอย่างนี้ดีไซน์จาน
ให้ทำแตก
ดีไซน์จานค่ะน้อง
ทุกคนพิมพ์198มาอีกหน่อยแล้วโอ๊ยหิวข้าวจังเลย
ถ้าไม่มีใครกินข้าวแล้วดิฉันจะเอาถุง6 คูณ 9ไปใส่แกงแล้วนะคะ
เขาใส่ให้แล้วให้หยิบใส่ถุง
โอเคจบต่อแม่
ทุกคนรีบพิมพ์กันมาเร็วเราไปกินข้าวแล้วให้เวลาอีก 2 นาที
เออ ใช่
อีก2 นาทีนะ
2 นาทีจะไปมัม
72
เดี๋ยวให้
มัมแล้ว
20
น้องไปกินข้าว
กดแล้วค่ะ
นี่แสงมันมืดนะมันมีอีกห้องหนึ่งมันแสงสวยมากเลย
ใช่ ไม่เป็นไรเราไลฟ์มาจนจะจบไลฟ์แล้วน้องเล็ก
อืม
ไม่รู้ ภาพรวมเหรอ เราเล่นขำๆ
ได้มันที่นี่
นี่ moment
โมเมนต์เมื่อกี้ก็ moment ทีหนึ่งละอะไรวะ
ส้มหอมปะ
ลองต้มหอมนะ
น้องส้มหอมนะ มามีโอนแล้วนะคะเล็ก
ไม่ใช่แค่ส้มนะที่หอมอ่ะเอ้ยขอบคุณนะคะเอาไปทิ้งก่อนเดี๋ยวมา
เฮ้ย ได้ กดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
แก้มเราก็หอมนะ
ชามปังปัง บ้านเก็บเงินเก็บทองนะน้องชานะ
อยากกินชาบู
ทำไมไม่กิน <laughs> ไม่ได้กวนตีนเหรอทำไมไม่กินอะ
กูแบบอยากจะจิกหัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนรอในกลุ่มแล้วนะคะน่ารักที่สุดเลยอ่ะครบ2 นาทีละ
ขับพี่พัด
ครบ2 นาทีละเดี๋ยวขอบคุณแทนน้องนะคะที่มาช่วยกัน
พาทัวร์หมดบ้าน
F กลุ่มปิดที่งานตรังนะคะจะได้ support น้องน้องๆนะคะกระต่ายป่วยหรือเปล่าเอ๊ะกระต่ายจะป่วยไม่ป่วยนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้อุ้มก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็มา support น้องในการ F กลุ่มปิด198นะคะก็ จนกว่าจะมีการไลฟ์ขายกลุ่มปิดรอบหน้าก็อยากใครที่ยังไม่มีก็รอ F นะคะ
มาเอฟย้อนหลังได้
ใช่ F ย้อนหลังได้สามารถทักหาแอดมิน
นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำลำไยลองกินอร่อย
ได้เลย โอเค
ไม่กินอะไรสักอย่างชีวิต
เดี๋ยวเราทั้งสองคน
กินอะไรบ้างอ่ะ
ต้องไปก่อนนะคะเพราะหิวข้าวสุบๆไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อะไรก็ไม่กินข้าวก็ไม่กินอะไรก็ไม่กิน